คุณพีระเขาเป็นลมอยู่ที่ลานจอดรถ ไม่รู้ว่าโรคหัวใจเขากำเริบหรือเปล่าอ่ะ
น้าแหม่มอย่าไปสนใจเขาเลยครับ เขาอาจจะแกล้งเรียกร้องความสนใจอยู่ก็ได้
โอ้ยสิเขาไม่เป็นคนอย่างนั้นหรอกเขาอาจจะเครียดที่น้าพูดแรงกับเขาก็ได้
น้าแหม่ม คงไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวคงมีคนโทรไปบอกภรรยาเขาเองอะ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องไปดูแลเขา
น้ารู้แต่ว่า น้าขอไปดูเขาก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวถ้าเขาไม่เป็นไรเนี่ยน้าจะรีบกลับมา ขอให้น้าสบายใจแค่นั้นเองนะสิ
เดี๋ยวพนักงานเขาเอามาเสิร์ฟให้นะฮะ
จ้ะ เดี๋ยวคุณทานไปก่อนก็แล้วกันนะ ฉันกับพี่ดาจะไปเดินดูของก่อน
นี่คุณละครจะเริ่มแล้วคุณจะไปซื้ออะไรอีกอ่ะ
พี่อยากจะดูร้านของที่ระลึกนิดนึงเผื่อจะมีอะไรเก็บไปบ้านเป็นความทรงจำว่าวันนี้มาดูละครแป๊บเดียวจ้ะเดี๋ยวมานะ
ครับ
อ่ะ
โทรออกไปตั้งนานแล้วนี่หว่า หรือว่า
คุณพีระเป็นยังไงบ้างคะ
นี่แมมเมื่อกี้มีมีใครโทรหาคุณหรือเปล่าอ่ะ
อ้าว นี่คุณไม่ได้เป็นอะไรแล้วเหรอคะ
เป็นอะไรอ่ะหมายความว่าไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้มีคนโทรมาหาบอกว่าคุณเป็นลมอยู่ที่รถแล้วตอนนี้แหม่มก็อยู่ที่ลานจอดรถแล้วแล้วคุณอยู่ไหนแค่เนี้ย
นี่แหม่ม คุณรีบออกไปจากที่นั่นด่วนเลยนะนี่เขากำลังหลอกคุณน่ะ
โดนหลอกเอ้าใครล่ะคะ
ก็เมียผมไม่ได้เขาแกล้งโทรไปนัดคุณออกมานี่ ผมไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่ผมยังอยู่ที่ร้านอาหารอยู่เลยอ่ะ
เอ้าอย่างนี้ก็แปลว่า
ก็หมายความว่าเขากำลังตามหาคุณอยู่ไง
โอ๊ย ที่แท้ก็แกนี่เองนางแหม่ม
แมม แมม แมม
แกนี่เอง ที่แย่งผัวน้องฉันไป เหมือนกับพี่สาวของแกไม่มีผิด วันนั้นที่ฉันไปตามหาอีนางเมียน้อย แต่ไม่มีใครมาปริปากพูดอะไร ก็เพราะว่าเป็นแกนี่เองใช่ไหมที่แย่งคุณพีระไปก่อน สารเลว อ้าวแกนึกว่าแกจะหลอกฉันกับน้องได้ใช่ไหมนางแพทย์สยาม ไม่ใช่ ฉันกับคุณพีระเลิกกันแล้ว
โกหก ถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยวันนี้แกจะมาที่นี่ทำไม
เปล่าเปล่าอะไร โอ้โหหน้าด้าน
นี่ อย่านะ ช่วยด้วยไม่มีใครช่วยแกหรอกมาดูนะวันนี้ฉันจะเอาแกให้หมอกคามือเลย เอาเลยค่ะพี่ดา
แย่งผัวชาวบ้านใช่ไหม แย่งผัวชาวบ้านนะ
ไปไหน เมียน้อย คอยดูนะฉันจะเอาแกให้เสียโฉมเลยจะได้เลิกสำส่อนสักทีหนึ่งพี่ดากรีดหน้ามันเลยค่ะ
อยากจะดูสิ ว่าถ้าหน้าแกเสียโฉมไปเนี่ยแกจะมีหน้าไหนไปหลอกผู้ชายได้อีก
ทำไมไม่มาสักทีนะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะพี่ดา
คุณครับ ครับ เห็นผู้หญิงตัวสูงๆมัดผมแล้วก็ใส่ชุดสีขาวและดำมาแถวนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เห็นนะครับ
แล้ว มีผู้ชายเป็นลมอยู่แถวลานจอดรถนี้หรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีนี่ครับ
มานี่เดี๋ยวนี้เลย จะพาฉันไปไหนอะช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่า อย่า
พี่ดา จัดการมาเลยค่ะ เดี๋ยววันจะไปหยิบกรรไกรให้
ไม่ต้อง ทำหน้าอย่างมันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้มีดหรือกรรไกรอะไรหรอก เอานี่ดีกว่า แม่ รองเท้าแพงๆคู่นี้ จะทำให้แกจำไปจนวันตาย ว่าครั้งหนึ่งมันเคยประทับอยู่บนหน้าของแก
คุณทำอะไรครับ
มีคนมาค่ะ
ตายจริง ไป ไปเร็ว เร็ว
เรียกศูนย์เรียกศูนย์ มีผู้ประสบ
น้ำแมม น้ำแมมน้ำแมม น้ำแมมน้ำแมมน้ำแมมคุยกับผมนี่น้ำแมม น้ำแมม น้ำแมมน้ำแมมเป็นไงบ้าง น้ำแมม น้ำแมม น้ำแมมตอบผมนี่น้ำแมมน้ำแมม น้ำแมมน้ำแมม ก็ไปที่โรงพยาบาลด้วย
เรียกรถพยาบาลด่วน
น้ำแมม น้ำแมม น้ำแมมตื่นน้ำแมม ช่วย
ขอโทษครับ